สวัสดีค่ะ SP Family พรพร วันนี้พรพรกับเซฟตี้เอกมาซื้ออาหารซื้อของให้น้องแมวค่ะ ก็เคยมาแล้วค่ะที่นี่เคยมาครั้งหนึ่งแล้วก็ทำบัตรสมาชิกไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ บราวนี่ เพ็ก เวิลด์นะคะที่เชียงราย เดินทางง่ายสะดวกมากๆเลยค่ะ แล้วก็มาถึงที่นี่ก็มีที่จอดรถ มีลานจอดรถ มีหลังคาให้เรียบร้อยเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันนะคะ มีของเยอะมาก เซฟตี้เอกมาถึงก็หยิบตะกร้าก่อนเลย โอ้ ไม่แน่ใจ เอาไปรถเข็นก็ได้ ที่นี่มีรถเข็นไว้บริการด้วยค่ะ ซื้อของใส่รถเข็นเดินสบายๆเลย เดี๋ยวพาชมว่าข้างในเขามีขายอะไรบ้าง นี่ตรงนี้เป็นของน้องนก ก็มีของสัตว์เลี้ยงมากมายหลายอย่างเลยค่ะ น้องหมาก็มี ก็คือทุกอย่างที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง มีทั้งของใช้ มีทั้งอาหาร อาหารก็มีทั้งอาหารน้องแล้วก็ขนมของน้องด้วยค่ะ นี่ของเล่นก็มีค่ะ เสื้อผ้าก็มี เข้ามาก็คือละลานตามากๆเลยค่ะ มีของเยอะมาก ใครอยู่จังหวัดเชียงรายก็สามารถมาหามาซื้อของให้น้องๆที่นี่ได้เลยค่ะ บราวนี่ เพ็ก เวิลด์ เดินเพลินมากเลยค่ะ อาหารก็จะมีทั้งเป็นถุงก็มีเป็นกระสอบก็มี ที่จากกระสอบเขาแบ่งเป็นกิโลก็ยังมีเลยค่ะ นี่เก็บภาพมาฝากว่าในนี้มีอะไรบ้าง นี่ก็เป็นกระบะทรายแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆค่ะ นี่พยายามเก็บภาพมาให้ได้มากที่สุด แต่ก็เก็บได้ไม่หมดค่ะ ของมีเยอะมากๆจริงๆ นี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่ใส่น้องๆเวลาเราเดินทาง อันนี้เป็นทราย ทรายน้องแมวนะคะ เป็นแบบเต้าหู้ก็มี แล้วก็เป็นทรายเป็นเม็ดทรายปกติ นี่ค่ะ มีหลากหลายให้เลือกเลยค่ะ อันนี้ก็มี มีทั้งรถเข็น อันนี้ก็เป็นที่ฝนเล็บของน้องค่ะ พรมีน้องแมวก็เลยเน้นเดินตรงโซนของของต่างๆที่เป็นของน้องแมวมาฝากนะคะ มีกระบะทรายมีหลากหลายขนาดให้เลือกเลยค่ะ สีสันสวยงาม นี่มีของเล่นให้น้องๆด้วย อันนี้ก็เป็นที่ใส่อาหาร ใส่อาหารให้น้องหมาก็ได้น้องแมวก็ได้ค่ะ นี่วันนี้มาเลือกอาหารค่ะ เลือกอาหารให้พี่ขนเงินกับน้องดัมมี่ น้องชอบรสซีฟู้ด <laughs> ซื้ออย่างอื่นไปน้องก็ไม่ยอมกินค่ะ จะต้องเป็นรสชาติที่ชอบเท่านั้นถึงจะกิน และที่นี่ก็จะจะมีราคามีป้ายติดบอกไว้ทุกอย่างทุกประเภทค่ะ มีราคาบอกให้เราได้เลือกได้ตัดสินใจเลย อันนี้มาครั้งที่สองแล้วนะคะ มาครั้งแรกก็คือไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอก็สอบถามแล้วก็ถามทางร้านขออนุญาตไว้ก่อนหน้าแล้วว่าขอถ่ายคลิปวิดีโอมาฝาก มาฝากในช่อง SP Family พรพรค่ะ นี่ส่วนตรงนี้ก็เป็นคอนโดนะคะ นี่คอนโดของน้องแมวก็มีให้เลือกหลากหลายเลยค่ะ มีป้ายราคาบอกทุกชิ้นเลยค่ะ ของที่อยู่ในร้านนี้ ไม่ต้องเรียกหาพนักงานให้ยุ่งยากเลยค่ะ นี่ส่วนนี้ก็จะเป็นที่นอนของน้องๆ จะน้องหมาน้องแมวก็ได้ นี่ค่ะ มีเยอะแยะให้เลือกเลยค่ะ ใครอยู่จังหวัดเชียงรายก็มาช็อปมาซื้อของที่นี่ให้น้องๆได้เลยค่ะ น้องหมาน้องแมว จะนกหรือว่าสัตว์เลี้ยงต่างๆ ก็มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ เอส พี พรพรก็เลือกมา ฝากพี่ขนเงินกับน้องดัมมี่ อันนี้เป็นสายจูงค่ะ ซื้อมาให้กับน้องดัมมี่ นี่เลย เราปรับขนาดได้นะคะ แล้วก็มีสเปรย์ป้องกันอาการคันและบำรุงขนให้น้องค่ะ แล้วก็ผงโรยทรายเพื่อกลบกลิ่นค่ะ นี่ อันนี้คือครั้งก่อนที่มาซื้อก็มีทรายด้วยค่ะ ครั้งนี้ที่ได้มาก็ประมาณนี้ค่ะ มีทรายสองถุงอาหารสองถุงแล้วก็ขนมมาสี่ถุงค่ะ ก็ คลิปวิดีโอนี้ก็จบไว้แค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอค่ะ สวัสดีค่ะ